มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชน
ทางเดินดินดินเคล้ากลิ่นความจนหล่อล้อมให้คนหนึ่งคน ให้ทนสู้ด้วยความดีจรูญครับท่าน
วันอาทิตย์ที่7ธันวาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจกันอีกครั้งเพื่ออนาคตของตำบลวังตะกู นายจรูญ ดาราสมอดีตกำนันและนายกอบต.วังตะกูเบอร์1โปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนกันอีกครั้งเลือกเบอร์1เบอร์1เบอร์1นายจรูญ ดาราสมเป็นนายกอบต.วังตะกูอีกครั้งโปรดกาเบอร์1เลือกเบอร์1กาเบอร์1จริงใจมุ่งมั่นพัฒนานำพาท้องถิ่นความสำเร็จเริ่มต้นที่หัวใจเลือกนายกอบต.ครั้งใหม่โปรดกาเบอร์1นายจรูญ ดาราสมเป็นนายกอบต.วังตะกูอีกครั้งเลือกเบอร์1กาเบอร์1เลือกเบอร์1กาเบอร์1พี่น้องพร้อมใจเข้าคูหากาเบอร์1นายจรูญ ดาราสมเป็นนายกอบต.วังตะกูอีกครั้งโปรดกาเบอร์1เลือกเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1
จรูญครับท่านทำงานเพื่อประชาชนวันนี้ขอสาบานตนเพื่อเป็นคนรับใช้ประชา พี่น้องท่านมีอะไรอย่าเกรงใจเรียกใช้ดังว่า ชาววังตะกูที่ท่านเมตตาจะแก้ปัญหาแทนคุณน้ำใจ